สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลในโรงเรียนกันนะลูกนะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จักบุคคลในโรงเรียน คุณครูมีเพลงให้เด็กๆฟังด้วยนะลูกนะ ลองไปฟังดูกันค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เป็นไงคะเด็กๆ เพลงเพราะไหมคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงกันไปแล้ว ทีนี้เด็กๆมารู้จักบุคคลในโรงเรียนกันนะคะ คนคนแรกเลยค่ะ คือคุณครูใหญ่ หรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีหน้าที่ดูแลคุณครู ดูแลบุคลากรทุกคนในโรงเรียน และก็มีหน้าที่บริหารงานของโรงเรียนด้วยนะคะ ต่อไปก็คือคุณครูของเรานะลูกนะ ก็จะมีหน้าที่สอนให้เด็กๆได้มีความรู้ ได้ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ ต่อไป แม่ครัวลูก ก็จะมีหน้าที่ทำอาหารอร่อยๆให้เด็กๆได้ทานกันด้วยนะคะ ต่อไปใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แม่บ้าน แม่บ้านก็จะคอยดูแลโรงเรียนหรือว่าห้องเรียนของเราให้สะอาดอยู่เสมอเลยนะคะ เอาล่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้บุคคลในโรงเรียนกันไปแล้วนะลูกนะ เมื่อมีโอกาสได้มาโรงเรียน เราคงจะได้เจอกับบุคคลเหล่านี้ในโรงเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูเล็กบ๊ายบายก่อนนะคะ